สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Type Family Season 2 ค่ะ อามินค่ะ สวัสดีค่ะ
วีครับ
วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะ ผู้ที่เราไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตาไม่คุ้นเสียงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
วีครับเป็นดีไซเนอร์จากสมรรถภาพครับบริษัทในเครือคัดสรร ดีมาก
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีวีมานั่งอยู่ด้วย เพราะว่าเราอยากได้มุมมองของทั้งสองคน ทั้งนักออกแบบตัวอักษรและผู้ใช้งานจริงนะคะ
อืม
ก็วันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวพาดหัวค่ะ
อืมตัวพาดหัวคืออะไรครับ
ตัวพาดหัวนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเราจะเรียกมันว่าตัว Headline และมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัว sub headline ค่ะ ถ้าสมมุติเราอธิบายหน่อยว่า
อืม
sub headline กับ headline ต่างกันยังไง
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพในมุมของคนใช้งานมองว่า Headline ก็คือตัวที่หรือข้อความที่เด่นที่สุด ในงานชิ้นนั้นหรือว่าในหนังสือหรือโปสเตอร์หรืออะไรก็ตามเช่นอาจจะเป็นชื่องานอาจจะเป็นชื่อหนังสือไหมที่เป็นตัวที่ต้องการความสนใจมากที่สุด ตัว sub headline หรือตัวพาดหัวรองอาจจะเป็นวันที่หรือเป็นชื่อนักเขียนในปกหนังสืออะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่ง Headline อ่ะมันก็ vary หมายถึงว่าเริ่มตั้งแต่แบบ1คำไปจนถึง 4-5 คำจนถึงแบบว่าประมาณ1ประโยค
อืม อืม
ส่วนตัวพาดหัวรองมันก็จะประมาณ 1-2 ประโยค
อืม
เนาะใช่ไหม
อืมหรือเป็นชื่อหนังก็จะเป็นชื่อถ้าชื่อยาวหน่อยก็นับเป็นหนึ่งประโยคก็จะยาวนิดนึงแต่ว่าก็จะกินพื้นที่มากที่สุด ในหน้านั้นในหน้าโปสเตอร์เป็นต้น
โอเค ทีนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละข้อความเนี่ยมันมีความสำคัญไม่เท่ากัน และทีนี้พอความสำคัญมันไม่เท่ากันอะวิธีการเลือกฟอนต์หรือว่าข้อแนะนำข้อควรระวังในการเลือกฟอนต์ของแต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน วันนี้มิ้นกับวีจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆว่าในฐานะคนออกแบบแล้วก็ในฐานะผู้ใช้งานอะเรามีข้อแนะนำและข้อควรระวังอะไรบ้างค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแนะนำนะคะ หรือว่าสิ่งที่ต้องคำนึงเวลาเราจะเลือกตัวพาดหัว ถ้าสมมุติฟังในมุมมินนะคะ ที่เป็นนักออกแบบตัวอักษรมินก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีฟอนต์ที่เกิดมาเป็นตัว display โดยเฉพาะ ซึ่งมันแบบว่า น่าเอามาเล่นพอเป็นตัวพาดหัวใหญ่ๆ เพราะว่าบางทีแล้วรายละเอียดของมันหรือว่า
อืม
contrast ของมันเนี่ยมันจัดมาก มันไม่เหมาะสมกับการใช้เป็นเทค เพราะว่าเวลาเราอ่านตัวหนังสือที่มีรสจัดจ้าน หรือว่ารสชาติเยอะๆ เป็นระยะเวลายาวๆ มันจะไม่สบายตานะคะ แล้วก็แทนที่คนจะอ่านแบบตั้งใจอ่านข้อความของเราจนจบ เพราะรู้สึกว่าแบบโอ้มันอ่านยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเจอฟอนต์ซิ่งๆ หรือว่าเวลาเราเจอฟอนต์ที่แบบว่ามีรายละเอียดเยอะๆ แนะนำให้ลองเอามาใช้เป็นตัวพาดหัวดู
อืมแต่อันนี้มันก็
อืม
vary ออกไปตามแต่ละบริบทตามแต่ละโจทย์
โจทย์ เออ
คือในปัจจุบันเราก็น่าจะเห็นกันว่าคือในตัวพาดหัวมันก็จะมีทั้งตัวที่มีรสชาติจัดมาก
อือฮึ
แล้วก็ตัวที่มีรสชาติธรรมดา คือสมัยนี้เขาก็อาจจะเอาตัวจัดไปจัดเป็นเทคได้แต่ว่าคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้ความรู้สึกแบบนั้นมันเกิดกับตัวเทคหรือว่าตัว display ยังไงเราสามารถแบบว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องดูภาพรวมอยู่ดี
มันเหมือนกับแบบว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ว่าจะเป็นตัว display หรือว่าตัว subhead ตัว text อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอย่างแรกสุดเลยเนาะสำหรับทุกคนแบบว่า 101 สุดๆเลยเราก็ควรต้องดูโจทย์ก่อน
อืม
ถ้าสมมติมันเป็นงานสัมมนาที่แบบจริงจังมากมีแต่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็อยากเลือกตัวที่มันทางการ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติมันเป็นงานที่แบบว่าเน้นวัยรุ่นเน้นความ
อืม
art เน้นความ experimental แล้วก็เลือกตัวที่มันแบบน้ำเสียงเยอะหรือรสชาติจัดได้
อืม อืม
ถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องน้ำเสียงของฟอนต์นะมันไม่ใช่แค่หรือว่ารายละเอียดของฟอนต์มันไม่ใช่เรื่องเดียวที่เราต้องคำนึง
อืม อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนัก
อืม
คือเวลาเราเลือกเราความคิดแรกเราก็อยากจะเลือกที่แบบว่าน้ำหนักที่มันหนาหน่อยเพราะพอใช้งานในตัวใหญ่แล้วใน
อืม
space ที่จำกัดมันก็เด่นกว่าตัวที่บางลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวหนาอย่างเดียวในบางบริบทเราก็ใช้ตัวบางเป็นตัวพาดหัวได้เหมือนกัน
อืม ใช่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้แบบ น้ำเสียงแบบไหนเนาะถ้าเราอยากได้ตัวที่แบบ
อืม
impact มากๆอะหรือว่าเราอยากได้ตัวที่แบบเสียงดังมากๆแน่นอนว่าการใช้ฟอนต์ที่น้ำหนักหนาหรือว่าชุดตัวอักษรที่แบบว่ามี
อืม
ultra มีซูเปอร์ให้เลือกเงี้ยมันก็ตะโกนมันก็เสียงดัง
อืม อืม
แต่ว่าแบบโอเคเราเข้าใจที่วีสื่อแบบว่าบางงานมันก็ต้องการความแบบผอมเพรียวความบางอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถูกไหม
สุดท้ายมันก็จะผกผันกับเรื่องน้ำเสียงเพราะว่าฟอนต์ที่เราเลือกมามันก็บางตัวบางมันก็อาจจะบางเกินไปหรือเปล่าสุดท้ายเราต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งมาดูว่า
อืม
drawing มาดูเรื่องต่างๆว่ามัน match กันหรือเปล่าอีกทีหนึ่งอืม
อืม ซึ่งอีกข้อแนะนำหนึ่งนะคะที่มีให้ก็คือปัจจุบันเนี้ยคือฟอนต์ปัจจุบันอะคือ Family มันใหญ่ขึ้นมากชุดครอบครัวตัวอักษรมันใหญ่ขึ้นมากมันจะมีฟอนต์ที่แบบว่าชื่อเดียวกันชุดเดียวกันหน้าตาสไตล์คล้ายๆกันแต่ว่ามีให้เลือกใช้เยอะเช่นเป็นตัว
อืม
display เป็นตัว stencil เป็นตัวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะมีแต่ dot เหมือนสุขุมวิท dot อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออ
หรือว่าเป็นยกตัวอย่างเช่น Forma ก็จะมีตัวที่เป็นใช้ใหญ่มากๆเป็นตัว display
อืม
เล็กลงมาหน่อยเป็นโปสเตอร์เป็นตัว deck แล้วเป็น text แล้วเป็นไมโครคราวนี้ข้อแตกต่างของสิ่งพวกนี้ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
Space มันก็จะเล็กลง
อืม อืม
มันจะใกล้กันขึ้นแล้วก็ drawing มันอาจจะต่างไปนิดนึง
อืม
พอใช้ในขนาดเล็กแล้วมันอ่านได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัวเดียวก็ one stop service เลือกทีเดียวจบอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ต้องคำนึงถึงเรื่อง pairing แต่ว่า กลับมาย้อนพูดเรื่องเดิมก็คือมันไม่ได้ apply กับทั้งหมดเราก็ต้องมานั่งดูหน้างานอีกทีนึงแต่ว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดี
อืม เออใช่แล้วก็เพิ่งคิดได้มันมีอีกข้อหนึ่งด้วยที่เป็นข้อแนะนำก็คือถ้าสมมติว่าคนน่ะอยากเลือกฟอนต์คลาสสิกคลาสสิกเนาะหรือฟอนต์แบบเก่าๆแล้วไปใช้เป็นตัวพาดหัวทำได้เพราะบางทีแบบว่า
อืม อืม
styling มันได้น้ำเสียงมันได้แต่ว่าเราอาจจะดู drawing นิดนึง
อืม
เออคือบางทีแบบว่าฟอนต์มันเก่ามากอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราต้องใช้ตัวพาดหัวในไซส์ที่แบบว่าโคตรใหญ่เช่นแบบว่าเป็นบิลบอร์ดหรือว่าพาดบนตึกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางที path หรือว่า drawing ของตัวอักษรอาจจะไม่ได้เก็บเรียบร้อยเพราะมันเก่าแล้ว
อืม
มันก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นหรือว่ามีแบบจุดเกินเส้นเกินอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าในฐานะนักออกแบบเราก็อยากเลือกฟอนต์ที่แบบว่าเหมาะกับไซส์ที่เราจะเอาไปใช้หรือว่าบริบทที่เราจะเอาไปใช้
อืม
อืม
ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกตัวที่ชื่อดังมากๆ
อืม
ฟูจูล่า Garamond Bodoni ก็มีการ revival ขึ้นมา
เออใช่
เราอาจจะยกตัวอย่างให้ดูว่าแบบตัวที่ถูก trace มากับตัวที่ถูกวาดใหม่เป็นยังไงแล้วก็อาจจะเลือกอีกทีหนึ่ง
ซึ่งถ้าสมมุติเราอยากได้แบบกลิ่นวินเทจวินเทจเราก็อาจจะเลือกเวอร์ชั่นแบบแรกๆของมันเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากได้แบบฟอนต์แบบนี้แต่ว่าเรียบร้อยเราก็อาจจะแบบดูเวอร์ชั่นใหม่ๆ
อืม อืม
Garamond Bodoni มันมีหลายเวอร์ชั่นมากๆค่ะ
อืม
อืม ใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูเยอะๆเนาะ
อืม อืม
ลองเล่นเยอะๆ explore เยอะๆดูเยอะๆแล้วก็ถ้าสมมติเรารู้จักที่มาที่ไปของมันด้วยแล้วก็ยิ่งใช้งานมันได้เหมาะสมยิ่งขึ้น
ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ได้ mention เลยหรือว่า ไม่ได้พูดถึงเลยก็คือเรื่อง typography
อืม
คือการเลือกอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้จบที่ตรงนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งดูเรื่องน้ำหนักไม่ใช่แค่น้ำหนักเรื่องฟอนต์น้ำหนักของหน้ากระดาษน้ำหนักของหน้า artwork ทั้งหมดเรื่อง sizing เรื่อง hierarchy composition ต่างๆการ pairing ของ font text และ font display อะไรอย่างนี้หรือว่าน้ำหนักในภาพรวมทั้งหมด บวกกับเรื่องน้ำเสียงอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
อืมจริงคือบางทีแล้วเราเลือกฟอนต์ที่เราต้องการแต่ว่ามันอาจจะไม่มีน้ำหนักที่เราต้องการก็ได้
อืม
เออเราอาจจะต้องแบบจัดการเองเนาะในฐานะผู้ใช้งาน
อืม
ทีนี้อันนั้นก็จะเป็นข้อแนะนำคร่าวๆนะคะแต่ว่าเวลาเราเลือกฟอนต์เนี่ยมันมีข้อควรระวังด้วยข้อควรระวังแรกนะคะจากในฐานะคนแบบออกแบบตัวอักษรเนี่ยเวลาเราออกแบบตัว display โดยเฉพาะกับเวลาเราออกแบบตัว text เนี่ย spacing มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อควรระวัง ของเราเนาะ
อืม
ณที่นี้ก็คือเวลาที่แบบเราต้องการจัด ตัว headline ด้วยตัว text สมมติเนาะเราแบบว่าเราเอาตัว text เนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าน้ำเสียงมันได้หน้าตามันได้เราอยากเอามาใช้เป็นตัวพาดหัว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูว่า space ที่ Type Designer ทำมาเนี่ยมันโอเคไหมมันห่างไปหรือเปล่ามันแน่นไปหรือเปล่ามันอาจจะต้องแบบว่า
อืม
ต้องมาจัดการเองทีหลัง
อืม
ถูกไหม
มีก็อีกข้อควรระวังในมุมมองของคนใช้งานตอนเวลาเราเลือกบางทีเราก็แบบสับสนเนาะแบบเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้แบบว่าชิดกันจังเลยเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกที่เราไม่ได้รู้ขนาดนั้น แล้วพอสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งจัดการเองเราต้องมานั่ง tracking ดึงมันออกบ้างเอามันเข้าบ้างสมมุติเราอยากเอาตัว text มาใช้เพราะว่าเราชอบไมโครมันมากๆอยากจะขยายให้มันเต็มหน้ากระดาษอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งจัดการอีกทีหนึ่งก็ย้อนกลับไปเรื่อง typography สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูน้ำหนักในภาพรวมว่าใน artwork นั้นสิ่งที่เราทำออกมามัน work แค่ไหน สุดท้ายเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราเองดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
คร่าวๆเนาะวันนี้คือจริงๆแล้วเวลาการเลือกฟอนต์นะคะหรือว่าเวลาเราอยากจะเลือกฟอนต์ให้เหมาะสมกับโจทย์ที่เราได้หรือว่าเลือกฟอนต์ของแต่ละงานมันไม่มีสูตรสำเร็จอะมันไม่มีสูตรตายตัวโอเคมันไม่ใช่1 บวก 1เท่ากับ2มันต้องคำนึงถึงหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสรุปให้ฟังคร่าวๆวันนี้ก็คือข้อแนะนำของเราก็คือ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ Font Display Headline Font Text สำหรับ Text ค่ะก็คือเลือกจากตัวที่มันเกิดมาเฉพาะสิ่งนั้นก่อน หรือว่าเวลาถ้าไปทางเลือกที่ง่ายกว่านั้นสะดวกกว่านั้นก็คือเลือก Font Family ที่มันครอบคลุมทั้ง Headline และ Text แต่ว่าข้อควรระวังก็คือในกรณีที่อยากใช้ Font Text มาเป็น Headline เราก็ต้องจัดการเองใช่ไหมวี
จัดการ space จัดการภาพรวมอะไรอย่างนี้ดูในหนึ่งหน้า artwork ก็อย่าลืมเรื่อง typography เรื่องน้ำเสียง ว่ามัน match กันหรือเปล่าสุดท้ายพอเราเลือกมาถ้าน้ำเสียงมันออกมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการเราก็ถ้าเราอยู่ๆเราเริ่มเอ๊ะ เริ่มแบบหยุดมองแล้วก็อาจจะต้องคิดหน่อยแล้วว่าอะไรที่มันแปลกไป
ก็อยากให้ทุกคนลอง explore เยอะๆนะคะ ทำความรู้จักกับฟอนต์เยอะๆ มันมีฟอนต์ให้เราเลือกใช้หลากหลายมาก แล้วในฐานะนักออกแบบตัวอักษร หรือในฐานะนักจัดวางตัวอักษร หรือ graphic designer หรือผู้ใช้งานทั่วๆไปเนาะ
อืม
เราไม่ได้ออกแบบแค่พื้นที่สีดำอย่างเดียว เราออกแบบพื้นที่สีขาว เราตัดสินใจเรื่องพื้นที่สีขาวในหน้ากระดาษของเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น spacing ของตัวอักษรหรือว่ารายละเอียดทุกๆอย่างมันกระทบ ทั้งคู่เลย
อืม กับอีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัว Headline ด้วยความที่มันใหญ่ตัวเก่าเขาถูกสร้างขึ้นมาไม่เหมือนปัจจุบัน เนาะมันก็จะมีฟอนต์ที่มีคุณภาพหน่อยมีคุณภาพในที่นี้หมายถึงอะไรคือคนทำอ่ะคิดมาแล้ว ว่า ตอนทำอ่ะเขาจะจัดการกับตัวฟอนต์ยังไงใช้โปรแกรมอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวเด้งไหมเดี๋ยวไม่เด้งสละลอยสละไม่ลอยสำหรับตัวไทยหรือว่าตัวลาตินแบบ space ชนบ้างไม่ชนบ้างหรืออะไรอย่างนี้เขาถูกคิดมาแล้ว อะไรอย่างนี้ก็ตอนเลือกก็อาจจะต้องดูนิดนึงในหมู่ฟอนต์ฟรีที่ทำมาก็อาจจะมีตัวที่แบบเขากำลังทดลองอยู่ ก็อาจจะต้องดูนิดนึงก็เราก็ต้องมาจัดการอีกทีนึง อะไรอย่างนี้ตอนเลือก อืม
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีพูดถึงเลือกฟอนต์ text ด้วยเนาะ
อืม
ก็อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ EP ต่อไปแล้วกันนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะถ้าสมมุติใครสนใจแล้วก็ติดตามรายการก็สามารถ subscribe มาได้ทุกช่องทางของ Cadson Demak นะคะ podcast และ YouTube ด้วยค่ะ
ถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือว่าต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ในทุกช่องทางของ Cadson Demak นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ